แต่เป็นใดก้มหน้าก้มตามาเงยหน้าเงยตามาอู้กับป่อกับแม่ เงยหน้าขึ้นมา อ้า จูปี้ หอกเขยผู้ดังเจ้าเขาไปโดนอะไรอย่างมาด่ะ
ไปซ่อนหาปลามาเลยกับแม่ซ่อนตังใดกับบ่มีก็เลยลองพายเรือเข้าไปในป่าโคหนามหนามมันก็เลยกองหูดังเลยกับแม่
อ๋อกองแตะกองว่า
แล้วอย่างเจ้าถึงได้ป่าน้อยกว่าไอ้เงาะป่า
ก็ไอ้เงาะป่ามันเป็นคนป่าคนดง เรื่องหาป๋ามันก็ต้องเก่งกว่าหมู่เฮาหกคนที่เป็นหน่อเนื้อเจื้อกษัตริย์พระพุทธเจ้าค่ะ
อันการหาปลาครั้งนี้ข้าจะถือว่าเป็นโมฆะไปเพราะว่าไอ้เงาะป่ามันเป็นคนป่ามันคงหาได้เก่งกว่าเจ้า ส่วนเงาะป่ากับรจนาเจ้ากลับไปอยู่กับท้องไปนาของเจ้าไปออกไป โอเคยฟังข้านะข้าจะไม่ยอมให้ไอ้เงาะป่ามาลอยหน้าลอยตาอยู่ได้เจ้ามีแผนการอย่างไรบอกข้ามา
ตัวข้ามีความเห็นว่า หมู่ข้าหกคนเป็นลูกหน่อเนื้อเจื้อกษัตริย์ ในรั้วในวังก็มีกีฬาชนิดหนึ่งคือกีฬาการล่าเนื้อ ซึ่งได้รับการฝึกฝนเพลงหอกเพลงดาบเพื่อล่าเนื้ออย่างมาเป็นอย่างดี ข้าเลยเห็นว่าเราควรจะจัดให้การมีการล่าเนื้อไผล่าบ่ได้ก็คือถูกประหารไป
อันก็สรุปว่าแผนครั้งนี้คือข้าจะฮื้อมูเจ้าไปหาเนื้อมาถ้าใครหามาได้น้อยที่สุดข้าก็จะทำการประหารชีวิตมัน ท่านเสนา ท่านเสนา ท่านเสนา
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
เจ้าจงไปบอกให้ไอ้งอปลาให้มันหาเนื้อมาให้ข้าให้ได้ภายในวันพรุ่งนี้ก่อนพระอาทิตย์ตกดินถ้ามันหามาได้ข้าจะทำการประหารชีวิตมัน
รับโดยเกล้าพระเจ้าค่ะ
โอ้ย เลิศแม่คิดว่าแผนนี้จัดว่าเด็ดในระดับท็อปก็เป็นลูกของแม่ทุกคนต้องทำได้อย่างแน่นอน <laughs> ดีอกดีใจป้าเจ้าปี้เราไปทำกิจกรรมในห้องดีกว่า
ครั้นถึงจึงยืนอยู่นอกฮั้ว ระวังตั๋วกั๋วหมานักหนา ฮ้องหาเข้าไปบ่ได้จ๊า หม่อมแม่รจนาอยู่ตี้ใด
พระธิดา พระธิดาพระเจ้าข้าพระธิดารจนา พระธิดา
อ้าวท่านเสนา วันนี้มีอย่างกามาถึงเฮาแล้ว
พระธิดาในบ้านผมมีหมากะ
บ่มีเจ้าเข้ามาเลย
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ องค์เหนือหัวทรงมีรับสั่ง คือเจ้าเงาะหาเนื้อมาให้ได้ให้มากที่สุดภายในวันพรุ่งนี้ก่อนพระอาทิตย์ตกดินถ้าหากเจ้าเงาะหาบ่ได้พระองค์จะลงโทษด้วยการประหารชีวิตพระเจ้าค่ะ
เอาแหมแล้วกา วันนั้นก็ใจไปหาป่าตั้งหนึ่งร้อยตัว วันนี้จะขึ้นไปหาเนื้อแหม ท่านป่อนี่กึดอย่างอยู่ จะได้เฮากับขอบใจท่านเสนาแห่งกรรมที่มาบอกเฮาในวันนี้ เดี๋ยวเฮาจะไปบอกให้ไอ้เงาะกรรม
บังคมทูลลาพระเจ้าค่ะ
เอาแหมแล้วท่านป่อนี่กึดอย่างอยู่ หาป่าหนึ่งร้อยตัวไอ้เงาะก็หามาฮื้อแล้ว วันนี้ก็ยังจะฮื้อหาเนื้อมาแหม ไอ้เงาะจะหาได้ก่อน ไอ้เงาะ วันนี้ท่านป่อใจมาเสนามาบอกว่าให้ไอ้เงาะไปหาเนื้อมาให้ได้นักที่สุด กับเขยทั้งหก ไอ้เงาะจะหามาได้ก่อเขยไม่ตั้งหกคนและไอ้เงาะคนเดียว จะหามาได้แต่ใดเพื่อเวลาวันเดียวแหมต่างหาก ไอ้เงาะ ไอ้เงาะจะหาได้ก่อนเนี่ย เนื้อยังนักขนาดนั้นเลยนะ ไอ้เงาะจะหามาได้แต่ใด แต่ว่าไอ้เงาะก็ไปหาป่ามา ไอ้เงาะ ไอ้เงาะ
ครั้นอุทัยไขแสงขึ้นสางสาง พระลงนางพลางลูบหลังไล สั่งเสียรจนาด้วยอาลัย ปี่จะไปสักกำเดียวเตียวหาเนื้อ ว่าปลางพลางจับไม้เต๊าสง ใส่เกือกแก้วแล้วลงจากเคหา แผลงฤทธิ์เหาะเหินเดินฟ้า ตรงมายังฝั่งชลธาร ครั้นถึงจึงหยุดลงนั่ง ตี้ฮ่มไทรไปบังสุริยะฉาน ถอดเงาะซ่อนเสียบ่เมินนาน แล้วโอมอ่านมหาจินดามนต์ บ่ถึงตี้บ่ตายวายชีวา ไขพิฆาตเข่นฆ่าหื้ออาสัญ เนื้อตั๋วใดต้องตายวายชีวัน จงมาพลันจงมาอย่าได้จ๊า จงมา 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 เมื่อนั้นพระสังนั่งยิ้มอยู่ในหน้า เห็นหกเขยเคอะเซอะมาสมดังจินดาก็ยินดี จึงเสแสร้งทำเป๋นบ่ฮู้จัก ถามตักซักไซ้ไปไหนนี่ เออแล้วเจ้าเขาหมู่นี้ หน่วยก้านพรานจะดีมีฝีมือ คมหอกคมดาบก็เอามา จะลักลอบดักเนื้อของข้าหรือ เฮาเป๋นเทพเจ้าเขาเล่าลือ นับถือทุกแห่งแผงผาย แต่หักคอคนต๋ายเสียหลายปัน อย่าดุดันดูหมิ่นมักง่าย มาหาเฮานี่ดีหรือฮ้าย บอกอยู่บนต้นป๋ายหื้อแจ้งใจ๋
สูสู ท่านเทวดาเนี่ยเทวดาท่านเทวดา นมัสการท่านเทวดา
หมูสูแฮมแล้วกะ วันก่อนก็มา วันนี้มาหยังแหม
กระเท้าสามนนะกะมีคำสั่งให้หมู่เฮามาหาเนื้อแหมนาหากว่าใครหาบ่ได้จะถูกประหารชีวิตแหมนา
เอาเนื้อแฮม วันก่อนก็เอาปลาเอาไป เอาไปคนละตัวหนึ่งก่อน เอากินหมดแล้วกะ
ท่านเทวดาบ่สังเกตกะตัวหมู่เฮา ตัวไปใจน้อยๆปลาตัวเดียวเมียแหมคน มันจะไปกุ้มไอ้หยังตัน ทั้งนี้ข้าก็เลยมาขอเนื้อจากท่านเนี่ย
แล้ววันนี้จะเอาอย่างมาแลก
ข้าได้เตรียมนางกำนันนางสนม ไว้เรียบร้อยที่ในวังถ้าท่านเอาเนื้อให้หมู่ข้าข้าจะเอานางหมู่นั่นมาปฏิบัติรับใช้ท่านถึงตีนี่เลย
ข้าเป็นเทวดา อยู่ในศีลในธรรม บ่เคยผิดศีลสักข้อเลย ข้าห้ามไว้บ่ได้ เอาอีแล้วกัน วันนี้ข้า ข้าอยากได้อย่างสักอย่างเนี่ย
คงไปใจปลายหูดังมาแหมนะ
เอาอย่างดีนี่
หรือว่า ตันคงบอกขอนั่นของเขานะ
เอาอีแล้วกัน เอาหันหมูสูเราคั้นหูจะได้หม ถ้าอยากได้ติ่งหูคนละน้อย
โอ้ติงหู
จะเอาบ่เอาวันนี้
เอาเอากันท่านถ้าเอากระดูกประหารท่าน
เอาเอากับเข้ามา
จะขอป๋ายติ่งหูหม่อมลูกเขย ตามเกยคนละน้อยหานักก่อ แม่นหื้อเฮาเฮาจะหื้อจิ้นไป จะหื้อหรือบ่หื้อหื้อว่ามา เมื่อนั้นหกเขยก่อยคายสบายจิต ต่างองค์อำลาสุราฤทธิ์ บ่าวจะบิดเชือกน้อยห้อยเนื้อ หัวใต้พายว่าละวาออก บ้างบอกโยนยาวฉาวฉา หีบเห่งโดยด่วนจวนเวลา ปิ๊กมาหื้อตันเตือนกันภาย เมื่อนั้นรจนากั้นยิ้มบ่ค่อยได้ สวนปางทางว่าข้าขอบใจ เมียมันจะได้พอหน้ากัน ช่างแก้แค้นแตนทำพอสะสม ที่เมียมาข้าคารมเย้ยหยัน วันนี้น้องจะโตยจรจัน ไปพอติงหูมันหื้อเต็มตา ว่าแล้วตาแป้งแต่งตัว โตยผัวออกจากเคหา ปิดประตูเข็นกระไดแล้วไขคา เจ้าเงาะหาบเนื้อนำหน้าไป
อ่า ไอ้เงาะมาก่อนแล้วแกโอ้ หกเขยของแม่มาจ้ากันละนี่ อืม มาแล้วเจ้าปี้
ถวายบังกะโลพระเจ้าค่ะเอ้ยถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
อย่างรอบนี้เจ้าถึงมาจ้ากว่ามันหรือเปล่า
ข้ามัวไหลงับไก่ป่าพระเจ้าค่ะ
เอาแหมละเอาแหมละหกเขยงมหน้างมตามาแหมแล้วเงยหน้ามาก็อู้กับพ่อกับแม่พ่องกา อุตตะอ่ะเจ้าปี้ หูลูกไปโดนอย่างมาแม่แหมหกเขยหูเจ้าเป็นใดถึงวิทย์ถึงแว่งมา
ก็ตอนที่เขาไปซ้อเนื้อนะกะเขาไปปะเสเทวดาท่านเทวดาขอติงหูเฮาเพื่อแลกกับเนื้อมื้อนี้มาถวายเสด็จพ่อ
เห็นใจลูกนะพี่เนาะ
อันการหาเนื้อครั้งนี้ แค่ก็จะถือเป็นการโมฆะไปเห็นแก่ความพยายามของพวกเจ้าแถมอย่างพวกเจ้าก็ได้รับบาดเจ็บมาทุกคน ส่วนเงาะป่ากับรจนากลับไปอยู่บ้านเดิมของเจ้าไป
ไปเลยไปเลยหมู่หกเขยบ่ต้องมาให้บอกแม่หันหน้าโอ้ยไปอยู่กับเมียของเจ้าปุ้นป้าเจ้าปี้ ทำกิจกรรมต่อ